อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับ Integrate Amp นะครับของ Naim Audio นะครับ เป็นรุ่น Net สาม นะครับนี่นะฮะอ่าอันนี้ครับ volume นะฮะอันนี้ volume นะฮะลดเสียงนะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะอ่าลำโพงที่ใช้ลองเป็น Vienna Acoustic ครับ ตัวนี้นะครับรุ่น Headland นะฮะนี่นะฮะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนี้ครับไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับนะเสียงดีมากนะครับ
放雪落天
Input Input ก็จะใช้ได้ช่องเดียวนะฮะ เพราะว่าข้างหลังเป็นหัวพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตอนนี้ก็คือต่อ Input เดียวได้ก็คือเป็น เอ ยูเอ็กซ์
孤鸿雁多孤寂，
นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ไฟนะครับ
落心不停。
โชว์สัญลักษณ์นะครับ เสียงดีมากนะฮะ อันนี้ balance ซ้ายขวาครับ
映书画间，
ใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่นะฮะ
歌剧人
อ่า
影稀。
ก็ตรงกลางนะครับ balance นะฮะ
谁知明日是
นี่นะครับ นี่ volume นะฮะ
太上皇
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ
我
นี่ฮะ
何身与君情，
ด้านหลังสวยนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ต่อ
何日
อ่า เอ ยูเอ็กซ์
再
นะครับ เป็นช่อง เอ ยูเอ็กซ์
重
นะครับ input หนึ่งนะฮะ
君不问去向
นี่นะครับสำหรับต่ออ่า หัวพิเศษนะ ต้องใช้หัวของเขาเลยนะครับ เนี่ยฮะ
皆足
เนี่ยนะครับ
矣。
เนี่ยครับ เป็น amp input อันนี้ preamp input
映书 画间，
อันนี้ speaker ครับ ใส่ลำโพงนะฮะ
歌剧
อ่านี่นะครับ
人影稀。
เสียงดีมากนะฮะ
知明日是
อ่า นี่นะครับ
太上皇真。
สภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเคครับผม สวยมากๆ เสียงดีมากๆครับ